ก็มายึดรถคันนี้ เปิดท้ายดูเจอC4 กับ TNT เต็มหลังรถ อาจจะกัดจดไอ้กดไม่ทัน หรือกดแล้วไม่ work ก็ไม่รู้ ผมก็เลยเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น ปรากฏว่าผมมารู้ทีหลังว่า คนที่วางประกอบระเบิดให้เนี่ย คือเพื่อนรุ่นเดียวกับผม นั่งติดกับผม ก็มีหินบอกว่า อาจจะมีการทำคาร์บอมผม มีวันหนึ่งผมกลับจาก อีสาน ผมต้องลงสนามบินบน6ทุกครั้ง แล้วก็จะวิ่งออกทางด้านถนนวิภาวดีออกไปทางโน้น ปรากฏว่า มีคนมาบอกผมว่า มีรถต้องสงสัยคันหนึ่ง จอดอยู่ดักอยู่ทางที่เราจะออก เปลี่ยนทิศทางออกดีกว่า ผมก็เลยย้ายทิศออก เสร็จแล้วก็ปรากฏว่ารถคันนั้นเนี่ย เป็นรถยุนได หายไปเลยจากถนน เราก็เอ๊ะหายไปไหน มันตามดักยังไงก็ไม่เจอ ปรากฏว่าจอดอยู่ในกลมน.และคันนี้ก็มาจอดดักผมที่สังฮี อีกครั้งหนึ่ง บังเอิญว่าไอ้ตำรวจที่นั่งหน้ารถผมมันจำได้มันตาไว มันก็โทรเรียกตำรวจที่เฝ้าบ้านออกมาหมด ก็มายึดรถคันนี้ เปิดท้ายดูเจอC4 กับ TNT เต็มหลังรถ เรียกว่าถ้าระเบิดป๊อปเนี่ย ก็ ทั้งสังฮีทั้งไปจนถึงโรงเรียนเขมะอะไรตลาดนั่นไปหมด เพราะเยอะมากจำนวน นี้ปรากฏว่า ผมก็ไปเอ๊ะทำไม มันถึงไม่ระเบิด ปรากฏว่าวันนั้นเนี่ยปกติเนี่ยผมจะออกบ้าน สายนิดหนึ่ง วันนั้นบังเอิญว่าผมจะต้องเตรียมเดินทางไปประชุม แต่ อาเซม และเอเชียยุโรป แล้วก็ประชุม NAM Summit แล้วก็ต่อไป นิวยอร์กก็เลยอยากจะเคลียร์ปัญหามันมีเรื่องหนึ่งคือน้ำท่วมที่จังหวัดน่าน ก็เลยเรียกประชุมฉุกเฉิน สื่อเสือก็ไม่ทันรู้ผมเรียกประชุมแต่เช้าก็เลยออกบ้านแต่เช้า และไอ้ทีมที่มาดักเนี่ยก็มาเช้าจริงแต่ว่า ไปเผลอคงจะเข้าไปกินข้าวกินอะไรในตลาด อาจจะกัดจดไอ้กดไม่ทันหรือกดแล้วไม่ work ก็ไม่รู้แต่ว่าที่รีโมทที่ใช้กดเนี่ยเป็นรีโมทบังคับเครื่องบินเด็กเล่น แล้วก็ ผมก็เลยเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น ปรากฏว่า ผมมารู้ทีหลังว่า คนที่วางประกอบระเบิดให้เนี่ย คือเพื่อนรุ่นเดียวกับผม นั่งติดกับผมมาตั้งเด็ก ทำไมมันถึงมารับจ้าง อ๋อเพราะลูกมันเรียนหนังสืออยู่อเมริกาแล้วมันเป็นมะเร็ง แล้วมันเป็นผู้เชี่ยวชาญระเบิด พอเขาจ้างมันก็เลยทำแต่ไม่รู้มันทำแบบไหน นะครับแต่ว่าระเบิดถูกจับได้ไม่ระเบิด มันก็มีการเตรียมการไว้ลุงแล้วรู้แล้วเตรียมการไปแล้วไอ้พวกไอ้แก๊งพวกเนี้ย ไอ้แก๊งผีหลอกประชาชนตอนเนี้ย มันก็ไปบอกว่า คาร์บอง ไม่ใช่คาร์บอม เพื่อให้มันเป็นเรื่องเพี้ยน พ่อมึงดิมี C4 มี TNT เต็มรถ ผมมันโชคดีรอดตาย เสร็จแล้วเนี่ยก็มีการจับกุมร้อยโทธวัชชัย พันโทมนัส ปรากฏว่า ก็ไปจับไอ้จ่ายักษ์อีกคนหนึ่ง จ่ายักษ์ตายไปแล้ว จ่ายักษ์ให้การบอกว่า มีพลเอกคนหนึ่ง มาตามตลอดเวลาว่าเมื่อไหร่จะฆ่าทักษิณสักที แล้วก็มีพลเอกอีกคนมาเล่าให้ฟัง ว่าเดิมทีเดียวเนี่ยเขาตั้งใจจะเอา RPG ยิงบ้านผม แต่ คนที่ถูกใช้เนี่ยเขาก็เคารพเมียผมอยู่ เขาเลยบอกว่าถ้าทำอย่างนั้นเนี่ยก็ตายทั้งบ้านเมียลูกคนใช้คนสวนโดนหมด ทำไมไม่ฆ่าคนเดียว ก็เลยเป็นที่มาของการเอา sniper มายิงผม แล้ว ที่จ่ายักษ์ให้การรับสารภาพเนี่ยผมก็มีเทปหมด จ่ายักษ์บอกว่า เขาจะต้องฆ่าให้ตายถ้าไม่ตายจะมีการปฏิวัตินั้นเดือนสิงหานะครับปฏิวัติ19กันยา แล้วยังบอกด้วยว่าถ้าปฏิวัติเสร็จคนจะเป็นนายกชื่ออะไร ถูกหมด นั้นพูดเมื่อเดือนสิงหานะ พูดเมื่อเดือนสิงหา เสร็จแล้วเนี่ย ผมก็ พลเอกคนนั้นก็มาเล่าให้ผมฟังหมดว่าเขารับอาสามายิง มาใช้ไอ้ sniper แทน เพื่อไม่ได้ใช้ RPG ผมก็มีเทปหมดนะ แล้วที่สำคัญก็คือมีทหารคนหนึ่ง ที่ถูกออกจากราชการ เสร็จแล้วเนี่ย เขาถูกออกราชการพอปฏิวัติเสร็จเขานึกว่า จะมาช่วยเขากลับเข้ารับราชการ ไม่ได้ช่วย ไม่มีตังส่งลูกเรียนหนังสือ คนที่จะกดรีโมทฆ่าผมเนี่ย ผมเรียกมาเฮ้ย เอาตังค์ไปส่งลูกเรียนหนังสือ แล้วช่วยเล่าในฟังนี้ว่ามันเป็นไง ผมก็อัดเทปไปหมดนะ แต่ผมไม่ปล่อยเทปเหล่านี้เนี่ยเพราะผมไม่ต้องการให้บ้านเมืองมันวุ่นวาย ผมรู้เอาแค่นี้แต่ว่า ถ้าเมื่อไหร่จำเป็นต้องใช้หลักฐานก็ต้องใช้ นะครับบอกให้รู้ว่าผมเนี่ย
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ